Hey Google วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างที่ยูฟุอิน
ขณะนี้อุณหภูมิ 29 องศาและมีเมฆมากในสุรินทร์
ชาเขียวนะมันต้องหอมกำลังดีขมละมุนหน่อยๆเนี่ยแหละ สุดยอดเขาไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าเวลาเดินทางไกลเนี่ยซื้อติดตัวไว้ตลอดเลย ของเขาดีจริง โอ้ สวยมาก เผื่อคนยังไม่รู้นะครับยูฟุอินเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดังมากนะครับอยู่ในจังหวัดโออิตะนี่เองแล้วก็ผมมาจากเมืองผมเนี่ยขับรถมาประมาณ30นาทีก็ถึงแล้วเขาจะชอบมีพวกแบบร้านกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะครับผมตัวละครอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พวกของหวาน พวกชีสพวก อะไรอะ soft cream พวกเนี้ยก็จะดังมากๆนะครับผมเนี่ยมาทีไรก็จะต้องมาโดนร้านนี้ตลอดที่ไทยก็มีใช่ไหม เออ ต้องโดนแล้วแหละ สักหน่อยไหม สักถ้วย สักถ้วยดีกว่าสักถ้วยดีกว่าすいません。じゃあ、チーズケーキ一つください。はい。ただいま。ได้มาแล้ว ผมสั่งแบบ ร้อนมานะครับผมอุ้ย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  เน้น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 ๆโอ้โห อืม อยากกินด้วยเหรอเราอะฮะอยากกินด้วยเหรอเราอะ อร่อยมาก อร่อยมาก เฮ้ยอันนี้ที่ไทยก็มีครับ แนะนำมากๆเลยชีสเค้ก อื้อฮือ หวานหอม มันกำลังดี ติดอยู่ตรงปลายลิ้น ดีมากอะ แล้วถ้าให้พูดจริงๆนะวันนี้ คนเยอะนะครับทุกคน คือไม่ได้เยอะเท่าตอนเปิดประเทศหรอกแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจากคิวชูเขาก็จะมาเที่ยวที่นี่กันนะฮะ เฮ้ยเอาจริงๆแอบดีใจนะเพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ช่วงโควิดมานะครับคนน้อยมากเลยร้านปิดกันเยอะนะครับแต่เนี่ยคนต่อแถวเฮ้ย อันนี้ ร้านคาราโอเกะชื่อดังมันต้องต่อคิวหน่อยละ ชื่อดังยังไงลองดู ออกรายการโอ้โหกินกัน กระจุยกระจาย เหมือนจะมีของชื่อดังอยู่นะฮะ เป็น คาราโอเกะเนื้อ มีไหม
ありがとうございます。こんにちは、いらっしゃいませ。
じゃこれ一個お願いします。
250円でございます。
250円ですね。ちょっと待ってくださ
250 円です。
い。はい。
いらっしゃいませ。
はい。
300円のお預かりいたします。50円の返します。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。ありがとうございます。こんにちは、いらっしゃいませ。
<chuckles> น่ารัก ผมต้องหยิบของก่อน ทุกคนครับคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเขานะครับแต่ว่าทาง Gaston Luga ส่งกระเป๋ามาให้นะครับผมส่งมาให้ลองใช้ ก็อยากจะมาบอกต่อว่าใช้ดีมากๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่แบบหนังวีแกนกันน้ำนะครับผม คนที่สนใจเนี่ยยังไงลองไปดูกันที่เว็บของ Gaston Luga ได้นะแล้วผมก็มีโค้ดส่วนลดด้วยใส่ไว้ที่ description ด้านล่างคลิปแล้วนะครับผมยังไงลองดูกันผมชอบนะ ใช้ดีเลย นะครับ ใส่ของได้เยอะมากเพราะว่าปกติเวลาผมไปทำงานผมจะใส่พวกกล้องพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาฝนมันตกอะครับมันก็กันน้ำได้แล้วก็ดีไซน์ก็ออกมาดูดีประมาณหนึ่งเลยนะครับผม ก็วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคาราโอเกะชื่อดัง ของทางยูฟุอินเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่ เหลืองทอง ต้องเอามือปิดอย่างงี้ไหม <chuckles> ลองดูนะฮะ กำลังร้อนๆเลย อื้อฮือ ไม่ๆๆผมต้องถ่ายกล้องหน้าให้ทุกคนดู อื้อฮือ บอกเลยว่าแน่นๆ เน้นๆ ชุ่มๆ โคโรเกะเนื้อนะครับผม อืม อร่อยมาก เนื้อเขาเน้นจริงๆนะเนื้อเยอะมากอะทุกคน โอ้โฮ เดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม นอกจากช่อง bilive เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังจะทำบริการส่งของจากญี่ปุ่นไปที่ไทยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวหรือว่าเป็นสินค้าขนาดเล็กใหญ่น้ำหนักเท่าไหร่ได้หมดนะครับผม โดยผมเนี่ยรับประกันสินค้าด้วยความปลอดภัยทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ราคาเป็นกันเองด้วย สำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมเพิ่งเปิดเพจเลยชื่อว่า Hakoto Japan นะครับ ลองไปเช็คกันได้นะครับผม แล้วก็ถ้ามีคำถามสงสัยยังไงลอง inbox มาหลังไมค์ได้เลยนะครับผม หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเดินมาเจอกับคุณพี่ที่เข็นรถพานักท่องเที่ยววนรอบเมืองนะครับผม คุณพี่ชื่อว่าอิฮาระโยชิกิซังนะครับ เดี๋ยวจะลองถามคำถามนิดหนึ่งすいませんよろしくお願いします。
よろしくお願いします。
コロナの時は、
ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยที่ยูฟุอินเป็นยังไง
はい。
湯布院の旅行はどうでしたかね？
บ้างครับการท่องเที่ยว
そうですね。
ครับที่ยูฟุอินเนี่ยนะมีเรียวกังเยอะมากๆใช่
湯布院は観光が
うん。
ไหมครับ
いっぱいあって、
ลูกค้าที่ได้มาพักเรียวกังแล้วก็
うん。
毎回湯布院に泊まれる
เที่ยวที่ยูฟุอินเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะกลับมาเที่ยวใหม่อยู่เสมอเลยครับ
多いので、そういう方が結構湯布院にもう一回泊まりに来ることが
แต่ว่าพอเทียบกับช่วงก่อนโควิดเนี่ย ลูกค้าลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
コロナの前と比べて、
うん。
そんなに湯布院に泊まりに来るお客さんが減るっていうことはなかったです。
うん。
แล้วพวกบริการรถเข็นเนี่ยกระทบมากไหมฮะ
そうですね、この仕事は、
โอ้โฮต้องบอกว่ากระทบมากพอสมควรเลยครับ
お客さん減っちゃって、
ช่วงที่ลูกค้าหายไปเนี่ยผมต้องหยุดงานไปเลยนะ1เดือน
1 ヶ月ぐらい
あ
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
今は
今はすごい大人気。
โอ้ตอนนี้ยุ่งมากเลยครับ
大人気です。
คือลูกค้าญี่ปุ่นหมดเลยใช่ไหมครับ
でも全部日本人ですかね。
ใช่ครับจะเป็นลูกค้าญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
そうですね、ほとんど日本人。月に
นานๆทีเนี่ยจะมีคนต่างชาติแบบโผล่มาสักคนหนึ่งแต่ว่า
一人ぐらい外国のお客様が乗られたりすることもありますけど、今はほとんど
ส่วนใหญ่จะเป็นคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ
が乗られてます。
อ๋อถ้าทุกคนมาที่นี่นะครับ ตามหาคุณพี่ คนนี้บอกเลยว่าพาเที่ยวรอบยูฟุอินได้แน่นอนじゃあ今日はありがとうございます。 <laughs> すいません。邪魔しました。
โอ้โฮ อะไรเนี่ย อุด้ง อุด้งคาโบสึเหรอเออใช่อุด้งคาโบสึจริงๆด้วย คือยูจะเอาของที่ โด่งดังในเมืองยูมาทำเป็นอุด้งแบบนี้ทุกอย่างไม่ได้ <chuckles> โอ้โฮ เอางี้เลยเหรอ ทาโกยากิ What the heck ลูกละ550เยนโอ้โฮ ไม่ไหว ไม่สู้จริงๆ ไม่เอาไม่เอาเก็บท้องไว้กินอย่างอื่นบ้างดีกว่า เฮ้ยๆๆๆมันต้องลองหน่อยแล้วมันต้องลองหน่อยแล้ว <chuckles> ยังไง ทำยังไง ทำไงอะ เล่นกัน เฮ้ยๆเฮ้ยเดี๋ยว <chuckles> พอๆเลิกเล่น ตอนนี้แหละนะบ๊ายบาย อ๋อส่วนตรงนี้เป็นโซนแบบว่าให้เข้าดู น้องนกฮูกนะครับมีน้องแมวป่าด้วย เรียกว่า ยูฟุอิน Floral Village นะครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปเช็กดูหน่อย ข้างในเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนโอ้โฮคนเยอะมาก อะไรอะ เขาเข้าไปทำอะไรอะ โอ้ กระรอก นอน <chuckles> น่ารัก โอ้มีคนวิ่งมีคนวิ่ง <chuckles> โอ้ โล อ๋อมีระบบให้ซื้ออาหารหยอดเงินตรงนี้ด้วยนะครับ <chuckles> มันเกิดอะไรขึ้น อะไรเต็มไปหมดเลย แบ๊ะ <chuckles> ส่วนนี้ก็น้องเป็ด <chuckles> นกฮูกจะอยู่ข้างในเนาะ เออเหมือนจะต้องจ่ายเงินเข้าไปข้างในนะครับ เฮ้ยน่ารักๆ ผมบอกเลยคนอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นนะ ได้ดูคลิปนี้นะ โอ้ยกัดฟันกำหมัดแน่ๆ <chuckles> โอ้ยร้านคุณลุงกุ้งคนเยอะมาก
はい、ありがとうございます。はい、できたよ。
すいません。えエビ2本お願いします。
อื้อฮือ ไป พอเลิกคุย อร่อยมาก <laughs>
湯布院に遊びに来てください。コップンカー。大丈夫？
大丈夫です。 <laughs> まず <laughs> คุณลุงคุณป้าที่ปิ้งกุ้งเมื่อกี้น่ารักมากนะครับ เขาบอกว่าช่วงโคโรนามาเนี่ยคนน้อยลงทุกวันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ก็เริ่มมีคนจากจังหวัดอื่นมาบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ยังเป็นคนจากคิวชูเนี่ยแหละ แต่ว่า คนจากโตเกียวบ้างโอซาก้าบ้างมาพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาซื้อกุ้งซื้อ เนื้อปิ้งอะไรอย่างเงี้ยกับคุณลุงคุณป้านะครับผม เมื่อกี้น่ารักมาก เขาบอกขอบคุณครับตอนจบด้วย <laughs> เนี่ยแหละทุกคนข้อดีของการอยู่บ้านนอกที่ญี่ปุ่นนะครับ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เหนื่อยๆใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็หนีมา อยู่ท่ามกลางป่าเขานะฮะ เหมือนคนแก่เบาๆแถมมือยังถือชาอยู่ด้วย นี่มันโอจี้จังชัดๆ <laughs> นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวญี่ปุ่นเขาก็จะเปิดแล้วนะครับผม เข้าใกล้หน้าร้อนแล้วด้วยนี่เริ่มได้ยินเสียงแมงหวี่แมงวันวีวีตรงนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวก็ มาเที่ยวคิวชูมาเที่ยวโออิตะ มาเที่ยวยูฟุอินกันเยอะๆนะครับ คนญี่ปุ่นที่นี่ทุกคนรอต้อนรับคนไทยหมดเลย ผมไปคุยมากับทุกคนนะฮะเขา แฮปปี้มาก นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่อยากเห็นผมทำคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นต่อ อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยการจอยเป็น member กันได้นะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย